ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ จะได้พามาชมนะครับ เอ่อพระเครื่องวัตถุมงคลจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งทำงานอยู่บริเวณไกล้กันนะครับ ซึ่งพี่เขานะครับผม เอ่อเป็นสุดยอดของนักสะสมนะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมนะครับ ไอพี่พกมาเยอะๆเลยใช่ไหมครับผมเนี่ย
อ่าสององค์
โอ้ มีไหมพี่ในกระเป๋า
หมดแล้ว
อ๋อ
นี่รุ่นใช่ไหม รุ่นนั้นไม่ได้เอามา
ว่า
หมดแล้ว มีแต่ขุนแผน
แล้วขุนแผนเป็นผมผู้ชมเนี่ยพี่โอ้โห
ขุนแผนวัดห้วยเงาะ พระใหม่แต่ของแท้
ขุนแผนพลายสองนาง
หมดแล้ว
อ๋อ ขุนแผนนี่มีพุทธคุณด้าน อ่า มาเสน่ห์เนาะพี่เนาะ
อ่า เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมมาเสน่ห์เนาะ
ในวัดห้วยเงาะ
ครับ ครับ
พระใหม่
ครับ ถ้าพกติดตัวนี่ ก็
ได้ <laughs>
แต่ขออนุญาตชมหลวงพ่อรวยใหม่นะครับ
ห้วยเงาะ
โอ้
วัดวัดห้วยเงาะข้างหลังนี่ข้างหลัง
ครับผม วัดห้วยเงาะใช่ไหมพี่
ใช่ โอ้โห
ตรงนี้พี่ได้มาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้เพื่อนให้มา
เนื้อสวยเลยนะครับเนาะ
สวย
อืม
ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลังฝังพลอยหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่นะครับฝังพลอยอัญมณีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
สวยงามเลยพี่ สวยยิบเลย เดี๋ยวพี่ขอขอชมหลวงหลวงพ่อรวยอีกสักรอบพี่
หลวงพ่อรวย
รุ่นรุ่นอะไรนะพี่นี่หลวงพ่อรวยเนี่ย
รุ่นชนะจน
รุ่นชนะจน เหรียญเหรียญรุ่นนี้สร้างสร้างกี่เนื้อพี่
มีหลายเนื้ออยู่
อ๋อ
ทองแดงทองเหลือง เนื้อเงิน ก่อนผมเก็บไว้เอง
ครับผมเก็บไว้บูชาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ใส่กรอบสแตนเลสอย่างดีนะพี่เนาะ
สวยครับสวยรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ก็สวยหลวงพ่อคูณ รุ่นนี้สุด
หลวงพ่อคูณรุ่นรุ่นอะไรนะพี่
ๆรุ่นรุ่นสร้างถนน
รุ่นสร้างถนน
ราคาไม่แรงหรอกรุ่นนี้
อ๋อ พระ
ของแท้ก็เลยเก็บ
พระแท้เนาะพี่เนาะพระแท้ดูง่ายเนาะ
ครับผม
ก็หลวงพ่อคูณก็เป็นเกจิดัง
ภาคอีสาน
แถวภาคอีสานเนาะพี่เนาะ
ใช่
ก็พุทธคุณก็เปี่ยมล้นเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าไปไหนมาไหนพกติดตัวไปด้วยก็อุ่นใจนะพี่เนาะ
ปลอดภัย
ปลอดภัย มีโชคมีลาภด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ ไปเช่าบูชา
ครับผม
ราคาไม่แพง
ครับ
หลักร้อยหลักร้อย
<laughs> มีประสบการณ์ยังพี่เนี่ย
<laughs> รถล้มตอนนั้น
อ๋อ
รถล้มก็ไม่เป็นไร
ครับ โอ้เหรียญนี้สวยมากนะพี่เนาะ
หลวงพ่อรวย เดี๋ยวผมจะเข้างานแล้ว
ครับ ครับวันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับที่ เอ่อ นำพระเครื่องมาให้ชมนะครับพี่เนาะ
ครับผม ถือว่าแบ่งปันกันไปครับ
ก็ผมขอ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ผมครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ